จากเด็กหญิงหนู หนูเป็นคนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องคำศัพท์ต่างๆเท่าไหร่นักหรอกค่ะ อย่างเช่นคำว่าสถาปนาเป็นต้น เปิดดูใน Google เขาแปลว่ายกย่องโดยแต่งตั้งให้สูงขึ้นนะ สถาปนาแปลว่ายกย่องโดยแต่งตั้งให้สูงขึ้นอ่านดูแล้วก็รู้สึกงงๆจริงๆแล้วมันแปลว่าอย่างอื่นอีกได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ได้แปลว่าอย่างอื่นขยายความให้ แตกต่างมุมต่างๆเหลี่ยมต่างๆประเด็นต่างๆมิติไปอีกได้สถาปนาก็ตาม
เหมือนสถาปนิก
ไม่ใช่ปนานี่เราจะไปเอาปนิกทำไมเราเอาคำเดียวนี่แหละ
ครับ
สถาปนา ซึ่งเป็นภาษาบาลีเนี่ย แปลได้เป็นต้นว่า อธิบายยกตัวอย่างบ้างก็คงไม่ขยายความอะไรมากละ
สร้างขึ้น
แปลว่าเขาแปลอันนี้นะอยู่ใน Google ก็ยกย่องโดยแต่งตั้งให้ ให้สูงขึ้น หรือว่าเราจะแปล ง่ายๆให้เข้าใจว่า เขาบอกยกย่องแต่งตั้งให้สูงขึ้น แต่เราแปลว่า นำมาตั้งสถิตลงไป ยั่งลงไป ใน แดนนั้นในหมู่คนนั้น ให้แน่นเข้า ก็ได้ สถาปนา สรุปแล้วภาษาง่ายๆ สถาปนาแปลว่า สิ่งนี้จะบริบูรณ์ด้วยทั้ง สติอะไร
สถาปัตย์
ไม่ใช่ทั้ง dynamic static มัน หยั่งลงไปหรือว่า เป็นตัวรวมตัวที่มัน สมบูรณ์ขึ้นทั้งตัว ตั้งทั้งตัวเคลื่อน ทั้งบวกทั้งลบ
ต้องมีมูล
นะ เจริญขึ้นเต็มขึ้นเป็นมุทุธาตุถ้าสรุปเป็น โลกุตรธรรมสูงสุด เป็นมุทุธาตุ มุทุภูตธาตุ
ต้องมีมูลและที่หยั่งลงไหมครับ
มีในตัวเองเป็นหทัยรูป หทัยรูปหาที่อยู่ที่ตั้งไม่ได้หรอก ของใครก็ของใคร ที่จะ จับตัวนี้ได้เองตามรู้สภาวะอันนี้ไม่มีที่อยู่ไม่มีตัวตนไม่มีสถานที่ นะมีกาละคือในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่ ยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสานแม้คุณตายไปแล้วมันก็ไปสถิตอยู่กับคุณนั่นแหละ ของคุณ นะ จนกว่าคุณจะตายแยกธาตุนี้ออกไปเป็นดินน้ำไฟลมไปเลยมันจึงจะหายไป คุณทำได้ เป็นพระอรหันต์ขึ้นไปเป็นต้น อรหันต์เป็นโพธิสัตว์ที่รู้แล้วทำให้ธาตุจิตนิยามของคุณเนี่ยหรืออัตตาของคุณเนี่ย สลายเป็นดินน้ำไฟลมไปได้ คุณทำได้จริงๆมันจึงจะเป็นจริงมันจึงจะสูญไปเลิกไป จิตนิยามคุณก็หายไปเลย นี่เป็นสุดยอดในความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาตมาก็โชคดีที่ในพระไตรปิฎก ฉบับของพระมหากัสสปะแท้ๆนี่แหละ ฉบับที่เราใช้อยู่เนี่ยฉบับสยามรัฐเนี่ย ยังมีอันนี้ ปรินิพพานเป็นปริโยสาน เป็นข้อที่10ของมูลสูตรเนี่ย ซึ่งโอ้โหสุดยอดเลย นะ ที่อาตมาเจอแล้วว่าโอ้โหจับตัวได้แล้ว นี่เนี่ยตัวนี้เนี่ย โอ้โหสุดยอดที่จะ เอามา ใช้ นะเอามาอธิบาย เอามายืนยันกับโลกเขา สุดยอดนะจับตัวได้ นะ อาตมาก็นำมายืนยันมา พยายาม แสดงอุเทศเพื่อให้คนได้เข้าใจถึงคำว่าปรินิพพานเป็นปริโยสานนี่แหละ พระอรหันต์ทุกองค์ จะต้องทำตัวนี้เป็น จึงจะสามารถทำให้อัตภาพของเราเนี่ย พระอรหันต์ตายแล้วจะทำให้ทุกอย่างสลายอัตภาพตัวเองสูญไปได้ไม่เกิดอีก ก็ต้องมีความรู้ตัวนี้ความรู้อย่างนี้ ถ้าไม่มีความรู้ตัวนี้ หรือความรู้อย่างนี้ คุณก็เลิกอัตภาพคุณไม่ได้ สลายอัตภาพคุณไม่ได้คุณก็ต้องไปวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารต่อ และยิ่งไม่รู้ก็คือจะต้องไปอยู่กับพระเจ้า เงียบ ตายแล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้าจบ อธิบายอะไรต่อจากนั้นไม่ได้ นั่นคือความรู้เทวนิยม ที่อันตู้ เรียกว่า จะไปไปไปปั๊บปั๊บ พอถึง ปลายซอย เฮ้ยที่ ตันแล้ววะ ไม่มีที่ไปแล้วก็ต้องเลยจอดอยู่ตรงนั้นหมดเลยคลักอยู่ตรงนั้นน่ะเต็มโลกอยู่ตรงนี้ คือเทวนิยมที่ ไปถึงซอยตันด้วยกันหมด ก็เลยจบอยู่ตรงนั้น นะ